ผมมองว่าข้อดีของที่จีนเนี่ยนะครับคือเขามีความพร้อมโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยของผมนะครับ UCAS เนี่ยคือยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าไปเรียนด้านเคมีอย่างเงี้ยครับที่แลบก็จะมีสารเคมีแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยให้พร้อมเลยพร้อมที่จะทำวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์ผลงานวิชาการอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตรวจวัดอะตอมตรวจวัดคลื่นต่างๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราอยู่ที่ไทยเราอาจจะต้องรอคิวหรือว่าส่งไปที่แลบอื่นที่เขามีแต่อันนี้ไม่ต้องเลยครับเรา
อืม
แค่จองในระบบนะแล้วก็เข้าคิวแล้วก็เดินข้ามห้องไปไม่กี่ก้าวนะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือพวกนี้ได้หรือแม้แต่จะเป็นสายผมก็จะมี เขาเรียกว่าคือผมเรียนทางด้านปัญญาประดิษฐ์ก็ต้องใช้เครื่องที่เป็น High Performance Computing นะเครื่องพวกนี้เราก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ทันทีครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าความพร้อมตรงนี้ UCAS เขามีค่อนข้างให้เราค่อนข้างเยอะครับผม
ขอเสริมพิเชษนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเรื่องตัว resource ต่างๆนะครับ ก็ แต่ละ lab คือในเขาเรียกว่าอย่างของถ้ายกมาเปรียบเทียบกับที่ไทยของเราเนี่ยนะครับ คือภาควิชาหนึ่งคอมพิวเตอร์หนึ่งของเราก็มี อยู่ประมาณตึกหนึ่งชั้น2ชั้น แต่ว่าของที่ UCAS เนี่ยนะครับ ที่ศึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือสถาบันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ คือมีเยอะมากนะ มีหลายแลบมีหลายเขาเรียกมีหลายศูนย์วิจัยในนั้นอีกหลายๆศูนย์เลยนะครับทีนี้ ทรัพยากรแต่ละแลบเนี่ยก็มีพร้อมมากจริงๆนะครับ ขนาดคือเหมือนว่าเขามีหลายหลายสาขาอยู่ในนั้นแล้ว ก็คือแต่ละสาขาของเขาก็มีความพร้อมมากๆเลยอย่างที่พี่เชษฐ์บอกเลยนะครับว่า เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถพร้อมที่จะทำวิจัยได้เลยนะครับ ขอแค่ตัวเราพร้อม
ครับ
ก็สามารถที่จะคือเขาไม่มีอุปสรรคทางด้าน คือสมมติว่าเรามีอุปสรรคอะไรก็ตาม เราบอกเขาไปเสนอเขาไป เขาก็จะสามารถที่จะ จัดซื้อมาให้ได้ รวดเร็วมากนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนข้อดีของ
ครับ
ทางแลบ ที่จีนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าสภาพแวดล้อมที่เป็นเพื่อนร่วมแลบนะครับ เป็น lab mate นะครับต่างๆ ก็จริงๆ คนจีนเขาก็ค่อนข้าง welcome คนไทยพอสมควรนะครับหมายถึงว่าไปถึงแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเพื่อนเขาก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ ในสิ่งที่เขาสามารถที่จะช่วยได้ นะครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่า
ครับ
เพื่อนคนจีนนะครับ
โอเค
ครับผม
ครับเรียกได้ว่าคือทรัพยากรสนับสนุนครบครันเลยนะครับแล้วที่ของมออาจารย์ตีล่ะครับ มีเครื่องมืออะไรสนับสนุนบ้าง
อ๋อ ของมอผมเนี่ยแลบดั้งเดิมจะเป็น
ครับ
แลบที่ผมอยู่นะครับดั้งเดิมจะเป็นพวก Big Data หรือว่า Data Mining เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเขาที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่ในมอ แต่พอทีนี้เนี่ยเรา เมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนมาศึกษาทางด้าน Computer Vision เพราะฉะนั้น อุปกรณ์เนี่ยก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับเนื่องจากเราเริ่มที่จะ ทำการติดต่อหรือว่าประสานงานกับทางบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มมีโปรเจกต์มีงบเข้ามาซึ่งแรกๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขาดทรัพยากรพวก High Performance Computing หรือว่า GPU นะครับเราสามารถ คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้ครับอาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็จะมีงบ ให้เราไปเช่าคลาวด์หรือว่าใช้ทางด้านคลาวด์ได้ครับส่วนเพื่อนในแลบเนี่ยจริงๆเพื่อนคนจีนถือว่า ค่อนข้างมีอัธยาศัยที่ดีนะครับเป็นมิตรจริงๆแต่ เขาอาจจะกลัวที่จะคุยภาษาอังกฤษกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะรู้ภาษาจีนอาจจะคุยภาษาจีนบนภาษาอังกฤษก็ได้ครับเขาจะมองว่าน่ารักน่าดูอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ครับ
ครับก็อบอุ่นนะครับ
ครับผม
โอเคสุดท้ายต่อละครับทางมอถงจี้เป็นยังไงบ้าง
คือทางคณะผมนะครับก็
ครับ
อย่างที่ได้กล่าวไปมันเป็นทางดีไซน์เนาะแล้วก็ด้วย อันดับของคณะเนี่ย สูง มากๆแล้วล่ะในเอเชียคืออันดับหนึ่ง
อืม
ดังนั้นพอเวลาคณะเนี่ยเขาต้องการจะมี เขารอที่จะมีอะไรที่เกี่ยวกับ artificial intelligence เข้าไป พอมีอาจารย์ผมเข้าไปปุ๊บเริ่มมีการตั้งแลบเขาก็เลยสร้างตึกให้เลย คือไม่ใช่แค่ resource คือเขา provide ทั้งตึกนี้ให้ ตึกนี้จะมีทั้ง gallery educational zone แล้วก็ lab เนาะรวมกัน แต่ว่าอันนี้เป็นแผนในการพัฒนาของเขาอยู่แล้วว่าคือ ตึก lab ของผมมาอยู่ตรงกลาง แล้วในบริเวณรอบข้างก็มีตึกใหม่ที่สร้างขึ้นมาก็จะมีทั้งผนังฝั่ง intellectual property ฝั่งการวิจัย AI แล้วก็อีก 2 จุด แต่ว่าดีไซน์เนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ก็จะเห็นว่าโอเคดีไซน์มันจะเป็นตัวที่ merge ศาสตร์หลายๆศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน ประมาณนี้ครับ
ครับเรียกได้ว่าทรัพยากรที่เขาสนับสนุนเรานี่อัดแน่นเต็มที่เลยนะครับโดยเฉพาะ ถ้ามองแล้วก็คือด้านเงินทุนที่เขาทุ่มเทด้านการศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทีนี้คืออยากให้แต่ละท่านนะครับแนะนำในตอนที่เรียนอยู่ที่จีนนะครับนอกเหนือจากอุปกรณ์ต่างๆที่เขา support เราละครับเพื่อนคนจีนหรือเวลาทำงานอยู่ใน lab นะเป็นยังไงบ้างครับเรามีการปรับตัวอย่างไรในการอยู่กับเขาหรือเขามีนิสัยในการต้อนรับอะไรของเรายังไง
ก็จริงๆแล้วขอเล่านิดนึงก็คือเหมือนตอนที่ผมเข้าไปใหม่ๆเนี่ยก็คือจริงๆแล้วคือผมก็เล่น ชอบเล่นกีฬาแบดมินตันนะครับซึ่งคนจีนก็โดยส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นเหมือนกันคือเพื่อนผมทั้งแลบเนี่ยก็คือเล่นแบดกันเกือบทุกคนเลยนะครับเข้าไปวันแรกก็คือเหมือน advisor ผมเขาก็เหมือน แนะนำเพื่อนให้รู้จักนะซึ่งเจอกันครั้งแรกก็คือที่สนามแบดเลยครับ ทีนี้ก็เขาก็ต้อนรับขับสู้เราดีนะครับหมายถึงว่าเขาก็มีอะไรก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอดอะไรเงี้ยเนี่ยก็ เป็นเหมือนเรื่อง อัธยาศัยของคนจีนก็ดีนะ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเราพูดภาษาจีนได้แล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางครั้งถ้าเราพูดภาษาจีนไม่ได้บางทีเขาอาจจะเขินที่จะมาพูดกับเราเหมือนกันอะไรแบบนี้และอย่างที่อาจารย์ตีได้ว่าไปนะครับ ส่วนลักษณะการทำงานของ เพื่อนที่จีนครับคือเขาทำงานกันค่อนข้างหนักมากนะหมายความว่า อาทิตย์หนึ่งมี7วันเนี่ยนะครับเขาแทบจะใช้ชีวิตอยู่ในแลบแบบทั้ง7วันเลยนะครับอันนี้คือบางคนก็อาจจะหยุดวันอาทิตย์บางคนก็ทั้ง7วันก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ในแลบ ไปใช้ชีวิตอยู่ในแลบเลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคือผมก็แอบแอบดูบางทีเขาก็ไม่ได้ทำงานตลอดหรอกแต่ว่าเขาก็เหมือนเขาก็เล่นนู่นนี่นั่นแต่ว่าเหมือนกับว่าด้วยความที่แลบอาจจะสบายกว่าอยู่ที่ห้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตก็เร็วนะครับคอมพิวเตอร์ก็เร็วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มานั่งทำงานนั่งพักผ่อนอะไรอยู่ที่แลบคือแปลว่าอยู่ที่แลบเนี่ยคือสามารถใช้ชีวิตได้มีความสุขเลยได้มาเจอเพื่อนได้ลงไปกินข้าวคือสภาพแวดล้อมก็พร้อมเหมือนเรา เขาเรียกอะไรอะเราใช้ชีวิตอยู่ในหอพักเลยอะไรเงี้ยครับก็สภาพแวดล้อมก็จะก็ผมว่าคิดว่าดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ครับ
ครับ และอีกท่านหนึ่งขอเชิญพี่เชษฐ์ครับเห็นมีรูปของพี่เชษฐ์ด้วยว่ามีเพื่อนๆในแลบค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ครับผมก็คือเนื่องจากว่าแลบ ของผมเนี่ยก็ คือไม่ได้เปิดรับนักศึกษาต่างชาติมากนะครับปีหนึ่งก็อาจจะมีโควต้าแค่1หรือ2เท่านั้นเองนะครับซึ่งมหาลัยผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับคือแต่ละสถาบันแล้วก็อาจแล้วแต่ละแลบคือในสถาบันนั้นจะมีหลายหน่วยวิจัยแล้วเราเวลาเราไปเรียนเนี่ยเราอาจจะเป็นแค่คนไทยคนเดียวหรือเป็นต่างชาติคนเดียวในแลบเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศของคนจีนนะครับซึ่งเขาก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับชุดทำงานเขาก็ไม่ได้มียูนิฟอร์มอะไรมากมายก็ชุดธรรมดาของเรานี่แหละนะครับแล้วก็เขาก็คืออย่างที่อาจารย์แก๊กบอกครับค่อนข้างขยันนะครับแล้วก็ทำงานกันค่อนข้างจริงจังแล้วก็แต่ละคนก็จะค่อนข้าง friendly นะครับอย่างที่สถาบันผมหลายคนเนี่ย ผมก็ไปเจอเขาตั้งแต่สมัยเขาอาจจะเข้าตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเพราะว่าเรามีความร่วมมือกับเขาแล้วก็เคยไป visit lab เขาอยู่บ้างนะครับบางคนก็เคยเจอกันตั้งแต่เขาอยู่ปีหนึ่งจนกระทั่งตอนนี้เขาจบไปเป็นอาจารย์นะบางคนก็ไปเปิดบริษัทเองนะครับบางคนก็ไปอยู่ Tencent นะครับทำเกมบ้างก็มีนะครับทำพวกระบบแปลภาษามีรุ่นพี่หลายคนนะครับที่ไปเป็นหัวหน้าอยู่ใน Tencent ทำเกี่ยวกับพวกระบบแปลภาษาในอาลีบาบาก็เป็นหัวหน้าทางด้านระบบประมวลผลข้อความเหมือนกันนะครับแล้วก็ หลายคนก็อยู่ที่ TikTok นะครับบริษัท ByteDance นะครับที่เราน่าจะรู้จักแอปพลิเคชัน TikTok นะครับแล้วก็มีอยู่ที่ Sogou นะ Sogou Input Method ก็คือแป้นพิมพ์ Sogou เนี่ยครับระบบค้นหา Search Engine ออนไลน์ ของจีนแล้วก็มีอาจารย์ที่ แต่ก่อนเป็นนักวิจัยอยู่ที่นี่ก็ออกไปอยู่ที่ไป่ตู้ก็มีครับผมเรียกว่าแลบที่จีนเนี่ยแลบนี้เนี่ยข้อดีคือเราจะได้ connection นะอยู่ในตามบริษัทต่างๆค่อนข้างมากแล้วมีโอกาสก็สามารถที่จะได้ไปฝึกงาน ที่บริษัทใหญ่ๆด้วยนะครับอย่าง professor ผมอาจารย์ professor ฉินหลิวนะครับท่านก็ตอนนี้ก็เป็น เป็นเรียกว่าเป็นหัวหน้านะครับทางด้านปัญญาประดิษฐ์นะอยู่ที่หัวเว่ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเรียกว่า connection ที่ได้ตรงนี้ค่อนข้างดีทีเดียวเลย
ครับโอ้โหแต่ละท่านจบไปแล้วนี่อยู่ในบริษัทชั้นนำหมดเลยนะครับ ก็แล้วทางด้านของอาจารย์ตี๋อะครับเรียนที่นั่นเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ของผมนี่เรื่องแลบตอนแรกอาจารย์ที่ปรึกษาผมก็ไม่ได้ บังคับหรือว่าแนะนำให้เข้าแลบนะครับแต่พอดีว่าผม request อาจารย์ท่านเองว่าผมขอเข้าไปในแลบได้ไหม ในแลบเนี่ยอย่างที่พี่เชษฐ์กับอาจารย์แก๊กบอกเนี่ยครับ นักศึกษาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ ขยันนะครับมาแต่เช้าเลย8โมงเช้าเนี่ยกลับก็6โมงถึง2ทุ่มแล้วก็เขาค่อนข้างใส่ใจเรื่อง สุขภาพครับ อย่างเพื่อนผมสังเกตดูบางคนเนี่ยออกไปวิ่งตอนสัก5โมง วิ่งกลับมาเข้าแลบอีกแล้วอย่างเงี้ย หรือว่า จะมีอ๋อคนจีนทุกคนเลยผมเห็นเขาจะพกกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็ที่มอเนี่ยจะมีเติมให้เติมกระติกน้ำร้อนด้วยก็แบบ เขาค่อนข้างใส่ใจสุขภาพพอสมควรครับคนจีน
เรียกได้ว่าขยันแล้วนะครับยังใส่ใจสุขภาพไปในตัวด้วยอีกท่านหนึ่งของเราคุณต่อนะครับรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะมีลักษณะพิเศษนิดนึงเนื่องจากเรียนในช่วงโควิดพอดีก็จะเป็นเรียนออนไลน์ครับแล้วตอนเรียนออนไลน์นี่คือเราสามารถใช้งานข้อมูลต่างๆหรือเข้าแลบอะไรยังไงได้บ้างไหมครับ
ใช่ครับ สิ่งที่ผมสามารถใช้ Facility ในเชิงออนไลน์ได้นะครับ ก็คือ เรา access ด้วย เขาเรียกคือเข้าไปอ่าน paper ในฐาน paper ดังๆ ได้ด้วย account ของมหาลัยเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดจะเป็นเชิง Facility จะเป็นในเชิงของอาจารย์ซะมากกว่า พอเราเข้าไปอยู่ ใน คณะใช่ไหมครับ เราก็จะมีโอกาสได้รู้จัก Big Name แล้วกัน แล้วพอเรามีความรู้จักปุ๊บอาจารย์สามารถลิงก์เราด้วยกัน เราสามารถมีคำถามหรือว่า ถ้ามีข้อสงสัยอะไรครับ สามารถติดต่อ คนเหล่านี้ได้โดยตรงเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ ดีมากๆ ถ้าเกิด ให้คำแนะนำกับเด็กที่กำลังคิดว่าจะไปเรียนที่จีนในด้านเทคโนโลยีครับ คือ สิ่งแรกที่เราไปปุ๊บเนี่ยเราจะเจอเลยว่าจีนเขามี set of technology ของเขาเองคือแบบเป็น stack ของเขาเอง สิ่งที่เราเคยเห็นในไทยคือโอเค เวลาเราจะเริ่ม dev อะไรบางอย่างหนึ่งเราจะเข้าเลย Google ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปที่จีนปุ๊บเขาจะมี Google Search Engine ของเขาเอง เขาจะมีกระดานตอบถามตอบของเขาเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวไปครับ คือเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลง เพราะต่อให้เรา perceive ว่าในจีนตอนนี้มันเป็นอะไร วันถัดมามันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีเลยคือแบบเราต้อง foundation เราต้องแน่นก่อน เนาะก็คือไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรมา เราต้องเข้าใจ แล้วเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนบริบท หรือว่าเปลี่ยน Key idea ไปยังไง เราจะได้ตามทัน นี่คือสำหรับเด็กที่ต้องการไปเรียนเทคโนโลยีครับผม
ครับขอบคุณมากครับท่านถัดมานะครับขอเชิญอาจารย์ตีครับ
ครับในมุมมองของผมนะครับผมมองว่ายุคเดี๋ยวนี้ครับมันเป็นยุคของ Open Source นะครับอย่างใน Area วิจัยของผมเนี่ย บริษัทใหญ่ๆก็เข้ามาเล่นอย่างเช่น Microsoft Google Nvidia แล้วก็ตีพิมพ์ผลงานวิจัยออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผลงานวิจัยเดี๋ยวนี้เขาจะแนบลิงก์ source code ให้อยู่แล้ว จีนเนี่ยเขาไวก็เพราะว่าเขานำไอ้ผลงานวิจัยเนี่ยไป apply ขึ้น production ได้ไวนะครับ อย่างสมมติว่าแอป Meitu เนี่ย จริงๆแอปพลิเคชันกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็อาจจะนำ source code ที่บริษัททางด้านตะวันตกอย่าง Google หรือ Facebook เนี่ย ทำการวิจัยและตีพิมพ์แล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอามา apply เลย ผมสังเกตนะครับ ช่วงระหว่าง 6 เดือนถึง 1 ปีเวลา paper ใหม่หรือ research ใหม่ตีพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย แค่ไม่เกิน 1 ปีครับแอปพลิเคชันของจีนจะขึ้นมาแล้วครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้แล้ว คือเขาค่อนข้างไวกับเรื่องนี้ทางด้าน นำมา apply หรือว่าขึ้น production นะครับ แล้วก็ อยากให้น้องๆลองมองว่า resource ที่เรามีมันมีมากแค่ไหน เพราะว่าในยุคของ Open Source เนี่ยเดี๋ยวนี้สมมติว่าเราต้องการจะทำ AI แต่เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ GPU เลยเนี่ย ทางด้าน Google อย่าง Colab เนี่ยเขาก็ provide GPU ฟรีให้ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เทียบเท่ากับ resource ที่ของจีนมีหรือบริษัทใหญ่ๆมี แต่เราสามารถ test experiment หรือว่า test hypothesis ของเราได้ว่าเฮ้ยเราลอง test โมเดลนี้ดีไหมลองปรับเอาตัวนี้มาประกอบกับตัวนี้ดีไหมอย่างเงี้ยครับ คือ เรา พยายามมองในสิ่งที่เรามีก่อน แล้วก็พยายามใช้ในสิ่งที่เรามีเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง อันนี้ครับ อันนี้ที่จะฝากน้องๆ คนไทยไว้ครับผม
ครับขอบคุณครับท่านสุดท้ายแล้วครับอาจารย์แก๊กในมุมมองของอาจารย์แก๊กว่าไทยจะนำอะไรกลับมาใช้ได้บ้างแล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆครับ
ก็สำหรับผมนะครับก็คิดว่าอยากจะแนะนำว่าอยาก encourage ดีกว่าให้ น้องๆหลายๆคนที่สมมติว่า เลือกเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้ พิจารณาด้านวิทยาศาสตร์นะไม่จำเป็นต้องเป็นด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น basic science ต่างๆนะ physics เคมีอะไรพวกนี้นะครับนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงในประเทศไทยเนี่ยผลตอบแทนมันถ้าพูดในรูปตัวเงินเนี่ย <laughs> แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้มีมากเหมือนอย่างของประเทศจีนนะครับแต่ว่าประเทศจีนเนี่ยเขาก็พัฒนามาด้วยได้ด้วยการที่เขามีคนที่เขา เก่งๆทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ encourage ให้คนเราหมายถึงว่าน้องๆเนี่ยนะครับเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ มากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในระดับบัณฑิตศึกษานะครับในเชิงวิจัยเนี่ยก็อยากให้คนพิจารณาหมายถึงว่านักศึกษาที่จบป.ตรีแล้วเนี่ยนะก็อาจจะพิจารณาเลือกเรียนในสายที่มันเป็นสายวิจัย มากขึ้นนะเพื่อที่จะทำให้ตัว research community ในไทยเนี่ยนะมัน active มากกว่านี้คือหมายถึงว่าไม่ใช่ active มากขึ้นหมายถึงว่าให้มันขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับแต่ผมไม่ได้พูดว่าแปลว่าแบบ ทางด้านเอกชนไม่ดีนะหมายถึงว่าเราก็ต้องควรพัฒนาไปทั้งสองด้านพร้อมๆกันนะครับก็ อยากฝากตรงนี้ไว้ครับ